วันนี้ BennySz ขอเสนอเทคนิคลับที่ไม่ลับอีกต่อไปคัมภีร์การเป็นสุลต่านง่ายๆด้วยงบน้อยสุดๆ นี่เลยร้าน Maru Shop ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox ที่ผมนั้นไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และระบบ วี ไอ พี แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมายที่จะทำให้คุณนั้นประหยัดเงินได้ระดับ ultimate ใช้บริการได้แล้ววันนี้ทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ เอโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางตูดทุกๆคนทุกๆท่านนะวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าทุกๆ หนึ่ง วินาทีระเบิด TNT คุณนั้นจะเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดใครที่เล่น Minecraft ฮะจะรู้ดีเลยว่าระเบิด TNT เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง และสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเจ้าเกม Minecraft นะครับ ก็นี่เลยครับ นี่คือระเบิด TNT ท่านผู้ชมฮะนี่คือระเบิดส่งตรงจากเกม Minecraft เลยนะครับ ซึ่งคอนเซ็ปต์ของเจ้าแบบนี้นะครับ ก็แน่นอนเลยท่านผู้ชมฮะทุกๆ หนึ่ง วินาทีเนี่ย TNT ของคุณนั้นจะเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยน่าจะคล้ายๆกับเจ้า map แนว หนึ่ง วินาทีทั่วๆไปเลยถูกไหมไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง วินาทีสูงขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้น กระโดดได้ไกลขึ้น บินได้ไกลขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ แต่เจ้า map นี้เนี่ยเปลี่ยนจากเหล่านั้นเนี่ยกลายมาเป็นทุกๆ หนึ่ง วินาที คุณจะมีระเบิดเยอะขึ้นนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ฮะท่านผู้ชมผมมีระเบิด TNT ครับอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ลูก ซึ่งในเรื่องของ TNT ผมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นวินาทีละ สาม เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอยู่ที่ หกร้อย TNT และเมื่อเรามีในเรื่องของระเบิดนะครับผมขอเรียกว่าระเบิดแทน TNT แล้วกันนะ เพราะว่ามันแลดูจะแบบลิ้นพันไปหน่อย และก็แน่นอนท่านผู้ชมฮะคอนเซปต์ของเจ้า map นี้นะครับจะให้เรานั้นเอาระเบิดมาเพื่อขุดดินอีกแล้วท่านผู้ชมฮะแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ขุดไปเมืองจีนนะครับแต่ว่าจะขุดลงไปด้านล่างสุด เดี๋ยวมาดูกันว่าล่างสุดเนี่ยจะเป็นเลเวลอะไรนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเลเวลหนึ่งซึ่งวิธีการเล่นของเจ้า map นี้ก็คือเราสามารถที่จะยืน เอ เอฟ เค เพื่อฟาร์มในเรื่องของระเบิดได้ครับหรือถ้าเกิดคุณไม่อยากจะฟาร์มฮะคุณก็สามารถที่จะมายืนตรงนี้ แล้วก็เอาเมาส์คลิกเพื่อทำการจุดระเบิดแบบนี้ ว้าวลงมาที่เลเวลสี่และตอนนี้ระเบิดผมเริ่มนับใหม่ฮะโอ้โอ้ท่านผู้ชมฮะมันมีหลอดเลือดด้านล่างตรงนี้ด้วยครับก็คือชั้นนี้หรือว่าเลเวลห้าเนี่ยมีเลือดอยู่ประมาณ ห้าสิบ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมโจมตีไปเกือบครึ่งหลอดแล้วนะครับตอนนี้ผมมีระเบิด สี่สิบแปด ลูก ห้าสิบ ลูกโอเคลองทำลายดู ดูเหมือนว่า หนึ่ง ลูกเนี่ยจะมี damage เท่ากับ หนึ่ง อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันใช่หรือเปล่า อย่างที่เรารู้กันครับ ถ้าเกิดเราอยากจะมีในเรื่องของ TNT เยอะขึ้นเนี่ย เราต้องยืนรอ ซึ่งตอนนี้เนี่ย status ของผมก็คือผลิตในเรื่องของ TNT วิละ สาม ลูก ซึ่งมันแลดูจะน้อยไปหน่อยนะ และว้าวเดี๋ยวนะมัน reset เหรอ เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะ มัน reset กลับมาด้านบน ดูเหมือนว่าผมจะเกินกำหนดเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับ ซึ่งก็แน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าในคลิปนี้ผมจะมาเทพทรูใน map นี้ด้วยครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มจากนี่ก่อนเลยท่านผู้ชมฮะ ผมได้ดาวมา สาม ร้อยสี่สิบ ดาว สามร้อยสี่สิบ ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรอย่าบอกว่าเอาไว้เปิดไข่ ดูเหมือนว่าจะใช่ท่านผู้ชมฮะแต่ว่าไข่ราคาเริ่มต้นเนี่ยห้าร้อยดาวเลยโอเคงั้นผมเก็บดาวไปครบห้าร้อยกันแล้วกันนะซึ่งในเรื่องของดาวนะครับจะได้จากการทำลายชั้นเลเวลต่างๆซึ่งอันนี้เลเวลสี่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่ดาวและอืมประมาณ ยี่สิบสามสิบ เหรอแลดูจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยนะอ่าท่านผู้ชมฮะผมเห็นแล้วเขาจับเวลาถอยหลังครับตอนนี้เหลือ สี่สิบสี่ วิสุดท้ายถ้าเกิดผมสามารถทำลายชั้นไหนหรือว่าเลเวลไหนได้เนี่ยเขาจะ reset ใหม่แล้วก็จับเวลาหนึ่งนาทีถ้าเกิดภายในหนึ่งนาทีเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะทำลายชั้นเลเวลนั้นได้ฮะเขาจะ reset คุณทันทีเอาล่ะท่านผู้ชมฮะเจ้า map นี้เรียกได้ว่าไม่หมูครับและก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากที่จะมาเทพทรูครับเพราะว่าในคลิปนี้ผมจะขุดให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้ซึ่งตอนนี้ฮะผมมีดาวทั้งหมดห้าร้อยดวงเป็นที่เรียบร้อยผมสามารถที่จะมาเปิดไข่ tier หนึ่งได้ซึ่งสัตว์เลี้ยงเป็นแบบไม่มีหน้าตาอย่างนั้นเหรอเออลองเปิดมาหนึ่งฟองฮะดูซิว่าเราได้น้องหมูมาครับเกียรติศักดิ์เต็มวงนะฮะเอาชื่อไปเลย <laughs> เออสัตว์เลี้ยงของเรานะจะทำการคูณในเรื่องของ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด คูณอันนี้คือ damage เหรอแล้วก็ไฟด้านบนนี้คืออะไรเดี๋ยวนะท่านผู้ชมคูณไฟด้านบนคืออะไรอ่ะเดี๋ยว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 ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมใช้ในเรื่องของสัตว์เลี้ยงแล้วถูกไหมท่านผู้ชมฮะกดใช้ไงเอ่ย confirm อ๋อ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมตะกี้นี้ผมกดลบไปใช่ไหมใช่ท่านผู้ชมฮะผมกดลบสัตว์เลี้ยงตัวแรกของผมเป็นที่เรียบร้อยฮะน้องเกียรติศักดิ์เต็มวงหายวับไปกับตา <laughs> ไม่นะท่านผู้ชมฮะเออเออโอ้เดี๋ยวนะตรงนี้มีไข่เทพทรูอย่างนั้นเหรอราคาแพงสุดสี่ร้อย Robux เอาล่ะเดี๋ยวค่อยแวะกลับมาตรงนี้ Limited TNT ว้าวราคาสี่ร้อย Robux เอายังไงดีท่านผู้ชมฮะผมจะเริ่มซื้อจากสัตว์เลี้ยงเทพทรูเลยดีไหมเอาละในคลิปนี้ฮะอย่างที่เรารู้กันว่าเราจะมาเทพทรูในเจ้า map นี้เพื่อที่จะขุดลงไปให้ลึกที่สุดนะครับและมาเลยท่านผู้ชมไข่เทพทรูฟองแรก Dragon Big Egg tier หนึ่งมาซึ่งในไข่ฟองนี้น่าจะเป็นมังกรถูกไหมและ confirm แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเจ้าตัวนี้ Golden เอ่อเดี๋ยวนะ Golden อีหยังเอ่ยเอ่อกดใช้งะ What เดี๋ยวท่านผู้ชมผมกดลบไปอีกแล้ว ไม่ เดี๋ยวผมกดลบสัตว์เลี้ยงเทพทรูผมไป นี่คือความผิดของผมเองท่านผู้ชมฮะเกมนี้มันไม่ผิดเลยแต่ผมเปิด option delete ทิ้งไว้ฮะมันก็เลยลบไปซะเรียบร้อยเลยโอ้ไม่นะอันนี้ผมกดใช้งานเรียบร้อยแล้วถูกไหมโอเคใช้งานสัตว์เลี้ยงแล้วแต่ว่าสัตว์เลี้ยงหายไปไหนอะและประเด็นคือสัตว์เลี้ยงมันเพิ่มอะไรให้กับเราเพิ่ม damage เหรอไหนขอโอ้ดูเหมือนว่าสัตว์เลี้ยงจะเพิ่ม damage ให้กับเราท่านผู้ชมฮะซึ่งการคูณ หนึ่งจุดเจ็ด ก็คือการเพิ่ม damage หนึ่งจุดเจ็ด ถูกไหมซึ่งมันแลดูจะน้อยเอาซะมากๆเลยเอาละเอาละเราจะกลับไปเทพทูต่อครับผมรู้สึกว่าการซื้อสัตว์เลี้ยงเทพทูมาตัวเดียวเนี่ยแลดูจะไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่เลยเอ่อผมจะซื้อในเรื่องของเอ่อ TNT แล้วกันนะนี่คือ Limited TNT ครับราคา สี่ร้อย Robux เดี๋ยวมาดูกันว่า Limited TNT อันนี้นะครับ หรือว่าระเบิดแบบ Limited เนี่ย มันจะ โอ พี แค่ไหนและผมซื้อมาเรียบร้อยครับ สามารถที่จะกดใช้งานตรงนี้ได้ และดูเหมือนว่าเราจะสามารถอัปเกรด TNT เราได้ท่านผู้ชมฮะ โดยการเอา win มาซื้อ win เนี่ยก็คือดาวถูกไหมโว้เดี๋ยวนะมีโซนหนึ่งโซนสอง และก็โซนสามฮะแพงสุดเนี่ยราคา สี่สิบ ล้าน win เหรอ เยอะอยู่นะท่านผู้ชมฮะแต่ตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยน TNT หรือยังเอ่ย ผมเปลี่ยนหรือยังอ่ะผมเปลี่ยนแล้วถูกไหมและนี่คือระเบิด TNT แบบ Limited ฮะ เป็น TNT สีฟ้าที่มีออร่าที่น่ากลัวและก็น่าเกรงขามมากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันว่า damage ของมันจะเยอะหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยผมมีระเบิดทั้งหมด ห้าสิบ ลูกนะครับ หกสิบ ลูกลองกดระเบิดดู ว้าวสรุปแล้ว TNT มันมันคูณเท่าไหร่อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อย โอ พี เท่าไหร่แต่เดี๋ยวก่อน จะบอกว่ามันไม่ โอ พี เนี่ยก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมลงมาที่ชั้นเลเวล สิบเอ็ด แล้วนะ มันมีสูงสุดที่เลเวลอะไรอันนี้ผมอยากจะรู้มากเลย แต่ก่อนที่ผมนั้นจะรู้อะไรครับ เจ้า map นี้มันมีในเรื่องของ game pass ไหนๆก็เทพทรูแล้ว ขอเอาให้สุดไปเลยแล้วกันนะ มาเปิดร้านค้าแล้วก็ประเดิมด้วยสิ่งนี้เลยท่านผู้ชมฮะ วาง TNT ได้ไวขึ้นหรือทำให้ TNT ของเรานั้นเกิดได้ไวขึ้นถูกไหมราคา สี่ร้อย Robux สำหรับ Fast TNT โอเค ซื้อเรียบร้อยครับ ส่วนนี้เป็นเรื่องของไดนาไมต์หรอไดนาไมต์เนี่ยผมไปอ่านหน้าเว็บไซต์มานะครับ นี่เป็นระเบิดที่คูณ damage ถึง ยี่สิบ เท่า ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ Robux คือถ้าเกิดผมซื้ออันนี้เนี่ย เอ่อ game pass คูณ damage เนี่ยผมไม่ต้องซื้อถูกไหมเพราะว่าผมมี game pass Dynamite เรียบร้อยแล้ว โอเค งั้นผมซื้อในเรื่องของคูณสอง win แล้วกันนะ เดี๋ยวผมค่อยกลับมาซื้อไดนาไมต์แล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันจะขี้โกงเกินไปหรือเปล่าฮะ แต่ว่าคูณสอง win เนี่ยราคา สองร้อย Robux ครับ แล้วก็คูณห้า win ราคา สี่ร้อย Robux อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในเรื่องของ game pass เนี่ยมันสามารถที่จะ stack กลายเป็นคูณเจ็ด win ได้หรือเปล่านะ ส่วนนี้เป็น fast speed โอเค อันนี้จำเป็นต้องมีครับ ราคาเท่าไหร่อ๋อซื้อไม่ได้เหรอ โอเค ซื้อไม่ได้ไม่เป็นไร แล้วก็ game pass แนวเปิดไข่ผมจะไม่ซื้อนะครับในคลิปนี้เพราะว่าเราจะซื้อแต่สัตว์เลี้ยงเทพทรูอย่างเดียว เอาละสิ่งที่ผมสนใจก็คือไดนาไมต์นี่แหละ คือถ้าเกิดซื้อเนี่ยผมว่ามันจบเกมแน่ โอเคเดี๋ยวผมค่อยซื้อแล้วกันนะ ผมขอเล่นแบบคนธรรมดาก่อนแล้วกัน แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่นะ ส่วนอันนี้ท่านผู้ชมฮะ game pass วางระเบิดแบบ auto เหรอ น่าสนใจราคา หนึ่งร้อยสามสิบ Robux ซื้อเรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือมันจะทำการวางระเบิดแบบอัตโนมัติเลย ใช่ไหมเดี๋ยวนะ กด auto โอเค อัตโนมัติเรียบร้อยท่านผู้ชมฮะ ซึ่งตอนนี้ดาวผมนั้นขึ้นแบบรัวๆเลย ซึ่งดาวเนี่ยก็ย่อมาจากชัยชนะของเจ้า map นี้นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีชัยชนะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เป็นที่เรียบร้อยและยังไปได้ต่อเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีทั้งหมดกี่ชั้นกี่เลเวลนะครับสำหรับเจ้า map นี้ โอ้โอเดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเจออะไรที่น่าสนใจแล้วนะครับ มันมีเหมือนกับเป็นห้องรออยู่ด้านล่างตรงนี้ นั่นหมายความว่าห้องด้านล่างตรงนี้คือโซนที่สองหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะและดูเหมือนว่าสิ่งที่ผมคาดเดาไว้จะเป็นจริงท่านผู้ชมฮะ โซนสองอยู่ด้านล่างครับ และ โอ้ไม่ยังเหลืออีกชั้นหนึ่งเหรอ เลเวลอะไร เลเวล สี่สิบ รู้สึกว่าชั้นสุดท้ายของโซนแรกจะเป็นเลเวล สี่สิบ นะครับ และผมสามารถที่จะพิชิต ไม่ เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะมันมีเลเวล สี่สิบเอ็ด ต่อเหรอ <laughs> เดี๋ยว นายมีกี่เลเวลเนี่ย อย่าบอกว่าโซนหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด ห้าสิบ เลเวลนะ ดูเหมือนว่า จะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ <laughs> และเลเวล สี่สิบสอง อันนี้เป็นขนแกะถูกไหม แล้วทำไมขนแกะถึงไม่อยู่ลึกขนาดนี้ และนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นเลเวลสุดท้ายนะครับของโซนที่หนึ่งเลเวล ห้าสิบ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดผมสามารถที่จะทำลายได้จะไปไหนต่อ ไป ไปที่เลเวล ห้าสิบเอ็ด ยังไงล่ะ What <laughs> เดี๋ยวมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้สิ แล้วไอไอไอเหลี่ยมๆตรงนี้คืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่ห้องหรอกเหรอ มันควรที่จะเป็นห้อง หรือไม่ก็ safe zone หรือไม่ก็ชะ โอ้โอเคโอเคโอเค ผมมาได้สักทีหนึ่งโอเค ปิด auto ตรงนี้ก่อนฮะ และนี่ครับท่านผู้ชม นี่คือโซนที่สอง ราคาไข่เริ่มต้นที่ สามแสนห้าหมื่น win นี่คือราคาเริ่มต้นเหรอเนี่ย <laughs> แพงมาก ตรงนี้ไข่เทพทรูครับ ซื้อดีไหมเนี่ย เอ่อ ราคา สี่ร้อย Robux อีกแล้ว ส่วนนี้เป็นในเรื่องของ TNT หรือว่าระเบิดแบบ limited อีกแล้วนะครับ ผมว่าไม่คุ้มนะ ถ้าเกิดจะให้คุ้มที่สุดนะครับ ผมว่านั่นแหละท่านผู้ชม game pass Dynamite ฮะ นี่คือระเบิดที่ทรงพลังที่สุดนะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ Robux ผมไปอ่าน status ของมันมาหน้าเว็บไซต์นะฮะ เจ้าไดนาไมต์อันนี้มีพลังคูณ ยี่สิบ เท่า มาท่านผู้ชม แพงที่สุดในเกมนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ Robux และผมซื้อมาเรียบร้อย เอ่อ และผมต้องไปกดใช้ระเบิดตรงไหนอะ่ะ มันเป็น game pass เหรอ มันไม่ได้เป็นระเบิดให้ผมเหรอ ว้าวเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าจะใช่ท่านผู้ชมฮะ เอาล่ะท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมมีระเบิดอยู่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ลูกนะครับ เดี๋ยวมาลองกดระเบิดดู บูมหู damage เจ็ดพันเหรอ ระเบิดเพียงแค่ สิบ ลูก แต่ว่ามี damage ถึง เป็นพันเลยเหรอ โอเคท่านผู้ชมฮะ ดูเหมือนว่า game pass Dynamite ที่ผมซื้อมานะครับ จะเป็น game pass คูณ damage ให้กับระเบิดของเราถึง ยี่สิบ เท่า นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดผมใช้ระเบิดอะไรเนี่ย มันก็จะคูณ damage ขึ้นอีก ยี่สิบ เท่าอย่างนั้นเหรอ ว้าว โอเค ผมกลับมาที่โซน สอง ครับ แล้วก็นี่เลยท่านผู้ชม <laughs> ขาดไม่ได้ฮะ ระเบิด TNT ลูกใหม่ของเรา ราคา สี่ร้อย Robux อืม นี่คือระเบิด TNT ที่แพงที่สุดในโซนนี้ มาซื้อเรียบร้อยแล้วก็กดใช้งานตรงนี้เลย อ่ะ กดใช้งานเรียบร้อยแล้วถูกไหม และที่ผมสงสัยก็คือนี่ท่านผู้ชม ถ้าเกิดผมกดบวกร้อย TNT โอ้ ราคา สองพันห้าร้อย Robux เลยเหรอ แพงมาก เดี๋ยวนะ แล้วถ้าเกิดเป็นบวก ยี่สิบ ล่ะ บวก ยี่สิบ ราคา ห้าร้อย Robux ท่านผู้ชมฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดซื้อในเรื่องของไอเทมนี้นะครับ จะทำการบวก TNT วินาทีละ ยี่สิบ ลูก โอเค ห้าร้อย Robux ซื้อเพื่อท่านผู้ชมเลยฮะ และเรียบร้อยเลยหรือเปล่า มันเป็น game pass แบบโอ้ท่านผู้ชมฮะดูเหมือนว่าจะเป็น game pass ที่ถาวรเลย ตอนนี้ระเบิดผมเพิ่มทีละ ยี่สิบห้า ลูกต่อ หนึ่ง วิ ลองกดระเบิดดูซิว่า damage จะมหาศาลแค่ไหนนะครับ ตอนนี้มีระเบิด หนึ่งพันสี่ร้อย ลูก และบูม ว้าว มองมอง damage ไม่ทันเลยอะมันเกิดขึ้นไวมาก เอาละผมเปิด auto ต่อเลยแล้วกันท่านผู้ชมฮะสรุปแล้วเดี๋ยวนะท่านผู้ชม ผมมาโซนสามแล้วเหรอ นี่คือโซนสามเหรอ ใช่ เดี๋ยว นี่คือโซนสามและนี่คือระเบิดที่เท่ที่สุดในโซนสามโว้โหเดี๋ยวนะ มันต้องซื้อไหมเนี่ย ผมว่ารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องซื้อในเรื่องของระเบิดเลยท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเรามี TNT ที่ผลิตได้ทีละ ยี่สิบห้า ลูกไง คือแบบมันเยอะมากเลยครับ และนี่คือไข่สายฟรีราคาสองล้านห้าโอเค ลองเปิดมาหนึ่งฟองได้น้องช้างมาครับหนึ่งตัว น้องช้างโอ้เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะ น้องช้าง status ของเขาก็คือเพิ่ม TNT วิละสองลูกนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage สามจุดสองเหรอ คูณ สามจุดสอง นี่คือ oh my god เดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะ เจ้าสัตว์เลี้ยงราคา สี่ร้อย Robux ผมนี่มัน <laughs> ไม่คุ้มเลยนะ ถ้าเกิดใครมาเล่น map นี้นะครับ อย่าซื้อสัตว์เลี้ยงเทพทรูเด็ดขาดนะ แต่ผมลืมไปเลยท่านผู้ชมฮะ เราสามารถที่จะซื้อในเรื่องของ TNT แบบสายฟรีได้ด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะซื้อ TNT ที่แพงที่สุดในเกมนี้แบบสายฟรีนะครับ นั่นก็คือ TNT ราคา สี่สิบ ล้านนั่นเอง เอาล่ะท่านผู้ชมฮะ ภารกิจของผมในคลิปนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วและมาครับ ได้เวลาทำลายชั้นเลเวลต่างๆ ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ถัดไป เอ่อ โอ้ reset เริ่มต้นใหม่เหรอ ผมลงไปต่ำสุดจากนั้นก็ reset เริ่มต้นใหม่เลย อ้าว เดี๋ยวนะ ทำไมมันจบแบบดื้อๆอย่างนั้นล่ะ เอาละท่านผู้ชมฮะ ไหนๆมันก็เล่นง่ายขนาดนี้แล้ว ตอนนี้ผมมีดาวหรือว่า win เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้าน แต่ว่าไข่ที่แพงที่สุดในเกมนี้นะครับ ราคา สิบเจ็ดล้านห้าแสน เดี๋ยวมาดูกันว่าไข่สายฟรีที่แพงที่สุดในเกมนี้ จะมี status เป็นยังไงบ้าง เปิดมา หนึ่ง ฟองครับ และได้ Dark Bunny เดี๋ยวมาดูกันว่า Dark Bunny นั้นจะ status เป็นยังไงบ้าง Dark Bunny ท่านผู้ชมฮะ คูณในเรื่องของ damage สี่ แล้วก็เพิ่มระเบิดทีละ สาม ลูกต่อ หนึ่ง วิ เอาล่ะท่านผู้ชมฮะกลับไปซื้ออีกฟองหนึ่งแล้วกัน เอามา สอง ตัวเลยได้ไหม และได้ Dark Dog มาเหรอ และเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะ เจ้า Dark Dog ฮะ เป็นระดับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เอาล่ะ ผมว่าน่าจะ status โหดมากและนี่ครับ Dark Dog ฮะ คูณในเรื่องของ damage สี่จุดเก้า แล้วก็เพิ่มระเบิดทีละ สาม ลูกต่อ หนึ่ง วินะครับ status ของผมนะฮะ โดยรวมตอนนี้เลยท่านผู้ชม เพิ่มในเรื่องของระเบิดนะครับ วินาทีละ สามสิบเอ็ด ลูก คือมันเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมฮะ <laughs> เอาละผมจะขุดไปล่างสุดอีกรอบหนึ่ง เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เลเวล หนึ่งร้อย ห้าสิบสอง และดูเหมือนว่าถ้าเกิดผมลงไปล่างสุดฮะ มันจะทำการ reset ขึ้นมาด้านบนแบบอัตโนมัติทันทีเลย ใช่แล้วท่านผู้ชมฮะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นแบบนั้น <laughs> เดี๋ยวนะ มันกลับแบบนี้เลยเหรอ แต่สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือผมสามารถที่จะซื้อระเบิดลูกสุดท้ายที่แพงที่สุดในเกมนี้ได้แล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าระเบิดราคา สี่สิบ ล้านวิน ลองซื้อแล้วก็กดใช้ ถูกไหม อันนี้คือผมกดใช้แล้วถูกไหมท่านผู้ชม มันก็ควรที่จะมาเป็นระเบิดที่ผมซื้อมาสิ <laughs> ทำไมมันยังเป็นระเบิดสีเขียวลูกนี้อยู่ล่ะ หรือว่าระเบิดสีเขียวลูกนี้คือการ Copy Damage อีกทีหนึ่ง หรือว่าเป็น skin เพราะว่าเจ้าระเบิดที่ผมซื้อมามันไม่เห็นเปลี่ยนเลยท่านผู้ชมฮะ หรืออันนี้มันก็สีเขียว อ่ะลองเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินดูไหมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ระเบิดครับ โอ้โอเคโอเคโอเค งั้นแสดงว่าผมใช้ระเบิดที่แพงที่สุดในเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งความแตกต่างเนี่ยอืมเดี๋ยวนะ damage ตอนหนึ่งรอบที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ประมาณ สี่แสน หกแสน ไปจนถึง แปดแสน เลยอ่าถ้าเกิดผมกลับมาใช้เจ้าระเบิดตอร์ปิโดนี้ล่ะ มันจะได้รอบละ สองแสน หนึ่งแสน โอเคท่านผู้ชมฮะ บทสรุปก็คือระเบิดเนี่ย ถ้าเกิดอัปเกรดฮะเขาเพิ่ม damage ให้กับคุณจริงๆ แต่บางทีเนี่ยผมไม่ทันสังเกตไงว่ามันเพิ่มเยอะน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะทะลวงแต่ละเลเวลได้แบบรัวๆเลยไงบทสรุปของเจ้า map นี้นะครับ โดยรวมเนี่ยเป็น map แนว เอ เอฟ เค รอ หนึ่ง วินาทีที่ก็ถือว่าสนุกอีกหนึ่ง map เลยท่านผู้ชมฮะ ผมแนะนำว่าไม่จำเป็นจะต้องเทพทรูเลย ก็สามารถที่จะเล่น map นี้ได้เหมือนกันท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นเจ้า map นี้ครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ลองกดเข้ามาเล่นกันได้ครับ และก็เหมือนเดิมเลยถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.